เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนขยาย เหลืออีก 1.85 แสนสิทธิ์สุดท้าย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยมาประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนกันนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 วันนี้ยังเหลือสิทธิ์ให้เราเปิดจองอยู่นะครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีเขาได้อนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนขยาย 1.5 ล้านสิทธิ์ และเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนจองห้องพักได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งณวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เนี่ย มีผู้จองใช้สิทธิ์ไปแล้วประมาณ 1.315 ล้านสิทธิ์ ซึ่งยังเหลือห้องพักตามโครงการอีกประมาณ 1.85 แสนล้าน 85 แสนสิทธิ์นะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันตอนนี้นะครับ สิทธิ์ตามโครงการสามารถเข้าพักได้ถึง 31 ตุลาคมเป็นวันสุดท้าย หากมีการเดินทางโดยเครื่องบินก็สามารถจะลงทะเบียนตั๋วเครื่องบิน เพื่อรับเงินอุดหนุน เงินสนับสนุนค่าเครื่องบินในวันที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 21 นาฬิกา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมท่านใดมีความสนใจในมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนขยายนะครับ ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้อยู่นะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 1.8 แสนสิทธิ์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็รีบลงทะเบียนกันนะครับ และสามารถเข้าพักได้ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับ